ไปต่อฮะ ไปดูเรื่องของ หก มิติ เออ ฟังดูเป็น หก มิติเลยนะ การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันครับ Self Care เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนทุ่มทุนทุ่มเทคือจ่ายเพื่อสุขภาพมากขึ้นระดับนี้เป็นกันทั่วโลกเลยครับ ก็เลยกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น เป็นยังไงไปติดตามกันครับ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงาน CARE Asia สองพันยี่สิบสอง เจาะ หก มิติ Self Care การดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน พฤติกรรมผู้บริโภคที่ขับเคลื่อนธุรกิจ Health and Well-being ในทศวรรษหน้า และเปิดไฮไลท์งาน CARE Asia สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น ด้วยกำลังซื้อที่สูงจากการหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ของประชากรทั่วโลก ทำให้ธุรกิจนี้มีโอกาสเติบโตด้วยมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ และมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นร้อยละ ห้าถึงสิบ ในแต่ละปี
งาน CARE Asia สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นงานแสดงสินค้านวัตกรรมด้านสุขภาพและความเป็นอยู่อย่างยั่งยืนครับ ในงานท่านจะพบกับสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ งานเราจะเน้นเรื่องของการให้ความรู้ในการที่จะป้องกันดูแลสุขภาพให้แข็งแรงดีกว่าป่วยแล้วค่อยมารักษาครับ ผู้ร่วมแสดงงานของเรานะครับ เรามีผู้ร่วมแสดงงานกว่า สองร้อย บูธจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บริษัทนะครับ ซึ่งก็เป็นสินค้าและบริการด้านสุขภาพอย่างที่ผมเรียนนะครับ จะมีหน่วยงานจากภาครัฐที่ให้การสนับสนุนและร่วมงาน นอกจากนั้นยังมีผู้สนับสนุนงานเรานะครับ แล้วก็ Exhibitor เราที่มาร่วมงานนะครับ ซึ่งก็สินค้าทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่อย่างยั่งยืนครับจำนวนผู้เข้าชมงานที่ทางผู้จัดงานคาดหวังนะครับ ก็ตลอด สี่ วันคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ การซื้อขายภายในงานคาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หกร้อย ล้านบาทครับ ผมขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ที่รักสุขภาพนะครับ หรือผู้ที่ยังไม่เคยดูแลสุขภาพ หรือใส่ใจสุขภาพตัวเอง มาที่งาน CARE Asia สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันที่ หนึ่งถึงสี่ กันยาที่ไบเทคบางนา ฮหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นนะครับ ในการดูแลสุขภาพของเราตั้งแต่วันนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราป้องกันและดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ย่อมดีกว่าการที่เจ็บป่วยแล้วมารักษานะครับ
Self Care หนึ่งในเทรนด์สุขภาพที่ถูกพูดถึงมากในปัจจุบัน เป็นการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน เมื่อผู้บริโภคมองว่าการพบแพทย์เพื่อรักษานั้น ไม่ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพในระยะยาว และมองหาบริการด้านสุขภาพ เพื่อฟื้นฟูดูแลตัวเอง หรือทำได้ด้วยตนเอง จากการสำรวจโดย McKinsey and Company พบว่าปัจจุบันมี หก มิติของการดูแลสุขภาพที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญ ประกอบไปด้วย สุขภาพ สมรรถภาพร่างกาย โภชนาการ รูปลักษณ์ การนอนหลับ และความสงบทางจิตใจ จึงเป็นมิติที่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม Health and Wellness ทั่วโลกควรให้ความสำคัญเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนอีกครู่เดียวนะคะ